สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูก็จะมาสอนวิธี พันมือนะคะให้ นักมวยนะคะต่อยชกมวยคือเพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้ ตรงนี้นะคะสันหมัดไม่ไปโดนไม่ไปเกิดการบาดเจ็บแบบมันแตกมันอะไรนะคะ แล้วก็มันจะเป็นการล็อกข้อมือตรงนี้ค่ะ ไม่ให้มันเคลื่อนตรงอย่างนี้นะคะ ถ้าแบบเราไม่พันมือนะคะ เวลาเราต่อยต่อย คนหรือว่าต่อยตอนซ้อมเนี่ย มันก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้แบบ ตรงสันหมัดตรงนี้ของทุกคนเนี่ยอาจจะแตกหรือว่าถลอกได้นะคะ แล้วตรงข้อ ข้อแขนใช่ไหมข้อแขนของเราเนี่ยก็อาจจะโซนได้นะคะ เพราะว่าเราออกแรงตรงใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะแบบ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ วันนี้หนูก็จะมาสอนการพันมือนะคะ พันมือยังไงให้แบบปลอดภัยสำหรับนักมวยนะคะ ที่ นักมวยนักกีฬานะคะ ที่กำลังแบบหัดพันมือไม่รู้ว่าจะพันยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พันมือของนักมวยที่เขาใช้กันนะคะ ก็จะเป็นผ้ายืดๆแบบนี้เลยนะ อ่า อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ แต่ปกติคนเราถ้าเห็นอย่างนี้เขาก็จะเอามาคล้องตรง ตรงมืออย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆมันก็ก็ไม่ได้ผิดนะคะ แต่ว่าหนูอ่ะไม่ได้พันอย่างนั้น คือหนูจะจับ เอาเอาตรงนี้นะคะ จับตรงนี้ก่อนใช่ไหม แล้วเราก็จะพัน พันอย่างนี้ให้มันล็อกตรง ตรงสันหมัดเราไว้นะคะ อ่าพันให้มันได้แบบ ให้มันพอดีค่ะ ทุกคนไม่ต้องแบบหนาเกินไม่ต้อง ไม่ต้องแน่นเกินหรือว่าหนาเกินนะคะ หนูจะพันประมาณสี่รอบ อ่าหนูรู้สึกว่ามันจะถ้าหนูต่อยเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเจ็บแล้ว จากนั้นหนูก็จะมาพันตรง ตรงข้อมือนะคะ เพื่อที่จะรักษาข้อมือของเราเนี่ยไม่ให้แบบ ไม่ให้มันซนนะคะ เวลาเราต่อยใช่ไหม นี่เราก็จะพันตรง นิ้วของเรานะคะ เพื่อที่จะแบบ ล็อกอย่างนี้ อ่านี้หนูพันจากนิ้วโป้งก่อนใช่ไหม แล้วก็พันไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันครบทุกนิ้วนะคะ นี่ นิ้วกลางก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาพันตรงข้อ แล้วพันตรงนิ้วนางนะคะ แล้วก็นิ้วก้อย นี่ น่าจะเป็นมัมมี่อย่างนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาพันตรง ตรงสันหมัดของเราอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แบบมันสวยงามนะคะ เออ นี่มันก็จะแบบดูดีขึ้นใช่ไหม เราก็จะพันแบบที่เหลือนะคะ ให้มันแบบ ให้มันไม่เหลือยาวอย่างนี้นะคะ ก็จะพันเก็บให้หมด อ่า ก็อาจจะที่เหลือก็อาจจะพันตรง ตรงสันหมัดเพิ่มหรือว่าพันตรงข้อเพิ่มก็ได้ อาจจะยาวนิดนึง ปุ้มๆหน่อยเพราะว่ามือมือหนูแบบมันเล็กนะคะ นี่แล้วมันก็จะเหลือตรงนี้ให้ให้เขาให้ล็อกนะคะ นี่ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย เนี่ยแล้วก็ ขยับนิ้วมันก็แบบพอดีนะคะ ไม่แน่นเกินแล้วก็ไม่หลวมเกินไป เวลาต่อยก็จะแบบอย่างนี้ได้ โอเคค่ะ